ก็เอาคลิปเก่าๆมาให้ดูทุกคนใดๆคือไปเห็นมาอีกนั่นแหละ ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยค่ะก็คือมันน่ารักอ่ะคือในความที่บอก คุยไปไปมามาไม่ใช่เพื่อนเฉยอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาให้ทุกคนดูอีกก็ไม่รู้จะเอ็นดูใครก่อนดีแต่บอกเลยเอามาให้ดูนี่คือคลิปที่เขาลดจิ้นกันแล้วนะจ๊ะไม่ใช่เขาจิ้นกันอยู่นะ ก็ดูแล้วกันเขาก็ยังเหมือนเดิมเนาะเขาก็ยังเล่นกันอะไรกันเหมือนเดิมสนุกสนาน อันนี้ไม่ใช่เพื่อน ไปไปมามาไม่ใช่เพื่อนเฉยอะไรอย่างเงี้ยคือเนาะ ก็ บางทีก็เล่นเองหลุดเองนักเลงพอ <laughs> ทำไมอ่ะ คนใกล้ตัวใครที่มาไม่มีใครคิดว่าเป็นเพื่อนกันอ่ะ ไม่ว่าจะรับเชิญหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่คือประเด็นคือ คนของเราก็ปฏิเสธไม่เป็นไงเขามารยาทดีอันเนี้ยเขาไม่ปฏิเสธเขาเป็นคนมีมารยาทนะเนาะ ปฏิเสธทำไมล่ะ
เอาไปถือถ้าว่าไม่ได้เจอเพื่อนกับเอ้ยไม่ใช่เพื่อนไม่เอาไม่ได้เจอเพื่อนกับเอ้ยไม่ใช่เพื่อนไม่เอาไม่ได้เจอเพื่อนกับเอ้ยไม่ใช่เพื่อนไม่เอาไม่ได้เจอพี่นาน ไม่ หมายถึง
โอ๊ย กูเหนื่อย ลุกขึ้น
ไม่
ไม่
หมายถึงที่ว่าไม่ได้เจอเพื่อนกับพี่นาน
ทำไมชอบหลุดแบบนี้เนี่ย
ไม่ใช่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 
ทำไมชอบหลุดแบบนี้เนี่ย
ไม่ใช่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 
ทำไมชอบหลุดแบบนี้เนี่ย
ไม่ใช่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  เดี๋ยว คือแบบว่าถ้าพูดสองคนมันจะได้กินสองคนคุณเลยพูดผิดสักที
เออ เอา พูดนิดนึงก็ได้อะ
ผมเปล่านะเขาพูดเอง ผมเปล่านะเขาพูดเอง ผมเปล่านะเขาพูดเอง
เอาถือซะว่า ไม่ได้เจอกันนานพี่กับน้อง ต้อนรับพี่ชายสักหน่อยอ่ะมาแล้วเนี่ย
เอาเดี๋ยว
19 ปีควรได้รับคำแนะนำ10ไม่ถึงเท่าไหร่วะ
20 ปี
ไม่20 ปีควรได้รับคำแนะนำครับควรที่จะผู้ใหญ่แนะนำนะครับมันไม่ดีครับการกินแอลกอฮอล์เอามันกรอกเลย
โอ้จักยัง นี่เอาแก้วเป็กมา
เอา นั่นยังครับ โอ้ยโอเคโอเคเนาะ โอเคโอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ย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 
ให้พี่เอก โหย นานๆทีผมขออนุญาต
เอาเหรอ
สิมสักหน่อยนะครับเพราะว่า นานๆทีจะได้เจอเพื่อน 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 เพราะตอนนี้เพื่อนเขาไปเดินแบบเป็นนางงามนพมาศแล้ว
โอ๊ย
เดินแบบไม่เกี่ยวกับนางงามนพมาศอะไรทั้งสิ้นผมก็จะปิดมาดาน
ไม่ใช่ ลองเดินให้ดูสิ
ยังไง
เดินยังไง
ที่เคยคิดว่าคุณเป็นนางงามนพมาศเหรอ
โอ๊ย ขอบคุณครับแม่
มึงไปเคลียร์นั้นก่อนไปเคลียร์นั้นก่อนไปเคลียร์นั้นก่อนไปเร็วๆเอา
โอเคมา
ไม่มึงมันไอ้อัน
เอา ยืน
บางทีเท่เต็มถาดเลยเนี่ย
ยกกินเอง
เป็นบ้าที่ ไอ้อันกินก้อนหมูเนาะ
ยืนซื้อคือยกกินเองนะ
โอ้ยหนอจะตอนนี้มันเย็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 นพอดี หวานจ่วย ไป ไปก่อนเลย
พูดได้สิครับรถพากูกลับมาเนี่ย กินกันเลย
มา โอ้โห
เอาอีหลาอีหลาอีหลาไม่หาย
มึง เรียกใหม่สิโอ้โห
เอาอีหลาอีหลาอีหลาไม่หาย
มึง เรียกใหม่สิโอ้โห
เอาอีหลาอีหลาอีหลาไม่หาย
มึง เรียกใหม่สิ
ไปเขากิน ไปเลยแจกเลยแจกเลยแจกเลย
มึงไปแจก
ไปลูกลูกอีหลาอีหลาไป
โอ้นี่นี่นี่ มึงไปแจก
ไปลูกลูกอีหลาอีหลาไป
โอ้นี่นี่นี่ มึงไปแจก
ไปลูกลูกอีหลาอีหลาไป
โอ้นี่นี่นี่ มึงไปแจกเอง
ไอ้แจกแบ่งกันแจกเอาคุณแจกฝั่งนั้นผมแจกฝั่งนี้ ใช่ป่ะ
โอเค
เอาป๊อปก็เลยป๊อปก็เลยเอาไปเกมป๊อปก็เลย
อ๋อพี่ป๊อปมาเลยพี่ป๊อปมาโอเค ยก
ยิ่งไม่อยากกินเยอะอยู่ กลัวพูดไปเรื่อยอ่ะ กลัวพูดไปเรื่อยอ่ะ กลัวพูดไปเรื่อยอ่ะ
ว่าบ่เข่า
มึงใหม่มึงใหม่
เฮ้ย เอ้า
มันจะไม่หลุดเหรอ มันจะไม่หลุดเหรอ มันจะไม่หลุดเหรอ
ไปด้วยไป
เอาจริงเหรอ
ยายเขียว ยกไป
เฮ้ย งานนี้ยังวะ
พี่ป๊อปพี่ป๊อปพี่ป๊อปข้างหน้าพี่ป๊อป
แบ่งร้อยก็แบ่ง50นั่นเก็บไว้ค่ารถกลับบ้านซะ มันได้คานครใช้แอร์อยู่ดิ ไป ไป
โอ้
อีละ
เฮ้ย
ไป ไป
โอ้
อีละ
เฮ้ย
ไป ไป
โอ้
อีละ
เฮ้ย
มึงเอิ้นกูมาดู
ลูกพี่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  หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ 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 โอ้เดี๋ยวนะ ยืนกลางด้วย หวานเจี๊ยบ
เออ กูจะได้สบายใจ
ถามผมก่อนถามผมก่อน
อ่ะ
ถามผมก่อนเกลียดใคร
คุณ
เผื่อจะ
คุณเกลียดใครอ่ะคุณเกลียดใคร พูดอีกทีนึงให้พูดอีกทีนึงคุณเกลียดใคร
กูก็เกลียดมึงไอ้เหี้ยเบล
เนี่ย
อะไร
กูบอกแล้วกูไม่รู้ใจมัน
เออ ก็ไปเล่นงี้ได้ไงอะเขาหึง ก็ไปเล่นงี้ได้ไงอะเขาหึง ก็ไปเล่นงี้ได้ไงอะเขาหึง
เพื่อน
ตั้งวงตั้งวง
เฮ้ย เฮ้ยนุกเพื่อนใจเย็นดิเฮ้ยนิ้วเรียวนะเนี่ยนิ้วเรียวนะเนี่ย
ได้ปะ
เออไปอยู่กับเราไหม
ทำไมอะ
ไปอยู่กับเราไหมไปอยู่คณะสอนรามไหม แต่ว่านายไปแล้วจะมีคนเขาว่าหรือเปล่า ไปอยู่กับเราไหมนิ้วเขาเรียวสวยไงหัวหน้า
ได้
เฮ้ยไม่ได้นุกไม่ได้เลย ไปตั้งสูงหน่อย โอ้โหทำไมนายเหลี่ยมสวย
ตั้งวงมัน
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะเพื่อน
เจอกัน
เอ้ย
ไปนะเพื่อน